สวัสดีนักศึกษาที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการขึ้นรูปหุ่นจำลองบรรจุภัณฑ์นะคะ ด้วยวัสดุปูนปลาสเตอร์ค่ะ โดยจะมาทำเป็นหลอดยาสีฟัน วัสดุอุปกรณ์หลักๆ ก็จะมีฟิวเจอร์บอร์ด ปูนปลาสเตอร์ กระดาษทรายเทปใสใบเลื่อย แล้วก็ไม้ปั้นนั่นเองค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องมีแบบก่อนนะคะ ซึ่งก็เป็นหลอดยาสีฟันนะคะ โดยนักศึกษาหาสามารถหาได้ยี่ห้อใดก็ได้นะคะ แล้วแต่ไม่จำกัดเลยค่ะ ก่อนอื่น เราก็จะต้องมาทำ แม่พิมพ์สำหรับใช้ในการหล่อปูนกันก่อน โดยอาจารย์ก็จะใช้ฟิวเจอร์บอร์ดนี่แหละค่ะ วัดขนาดให้มีขนาดใหญ่กว่า หลอดยาสีฟันของเรานะคะ ทั้งบนล่างนะคะ ด้านข้าง ต่างๆนะคะ แล้วก็ใช้เทปใสแปะ อ่า ทีนี้พอเราสังเกตว่ามันมีขนาดใหญ่กว่าแล้วนะคะ เราก็จะไปทำการผสมปูนปลาสเตอร์กันค่ะ เพื่อให้เราประหยัดปูนในการผสมนะคะ เราก็จะมีการทดลองดูก่อนว่า ถ้าเกิดน้ำปริมาณเท่านี้นะคะ แล้วเราใส่ปูนลงไปแล้วเนี่ย เทลงไปใน แม่พิมพ์ของเราเนี่ย มันจะ พอดีไหมนะคะ ทีนี้ในเมื่อกี้อาจารย์เทไปไม่เต็มแก้วดีเนาะ มันก็ยังไม่เต็ม เห็นไหมคะ มันยังไม่เต็มเนาะ นั้นแสดงว่า เราจะใส่น้ำเยอะขึ้น เพื่อให้ปูนพอดีกับ แบบของเรานะคะ ทีนี้เดี๋ยวนักศึกษาก็ มาดูวิธีการผสมปูนกันนะคะ อาจารย์จะเทปูนไปเรื่อยๆเลยนะคะ เทไปจนกว่าเราจะสังเกตว่า ปูนนะคะ มันไม่ละลายน้ำอีกแล้วอะค่ะ มันคือมันอิ่มตัวแล้วอะค่ะ เห็นไหมคะ อาจารย์เทไปเยอะมากนะคะ แล้วมันก็หยุดการละลาย ทีนี้เราก็จะทำการคน ต้องคนให้ทั่วนะคะ ไอ้ที่ปูนมันอยู่ข้างล่างอย่างเงี้ยค่ะ ต้องคนให้ทั่ว ก็ใช้เวลานิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าปูนคนไหนเก่าก็อาจจะไม่ร้อนนะคะ ถ้าเกิดปูนใหม่มันก็จะมีความร้อนนะคะ พอมันเริ่มหนืดๆนะคะ เราก็จะทำการเทลงไปในแม่พิมพ์ของเรา ทีนี้สมมุติ อุ๊ย เราลองเทไปแล้วอ่ะ ปูนมันก็ยังไม่เต็มแบบอยู่ดีนะคะ เราจะสามารถผสมปูนแล้วเททับลงไปได้เลยไหม ซึ่งก็มีเทคนิคนะคะ เราก็ จะนำไม้หรือของแหลมก็ได้ค่ะ ขีดบนปูนก่อน ให้มันเป็น texture นะคะ เมื่อเวลาที่เราเนี่ยเทปูนใหม่เข้ามามันจะได้สามารถยึดเกาะกันได้ค่ะ ก็พยายาม ขีดให้ทั่วๆแล้วกันเนาะ นี้เราก็เทปูนเสร็จแล้วก็เคาะนิดนึง เขย่านิดนึงนะคะ พยายามเกลี่ยปูนให้ทั่วๆนะคะ กระแทกเพื่อไล่ฟองอากาศนะคะ ทีนี้ถ้าสังเกตว่ายังมีฟองอากาศอยู่ก็ใช้ปลายไม้แหลมอะค่ะ จิ้มให้ฟองอากาศแตก นี้ก็ทิ้งเอาไว้นะคะ ให้แห้งอย่างน้อยก็เอ่อครึ่งวันนะคะ เพื่อให้ความชื้นออกจากปูน ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยทำการแกะแบบ เราก็จะได้ ปูนนะคะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็ มาวัดดูก่อนนะคะ วัดคร่าวๆว่าขนาดสัดส่วนของหลอดยาสีฟันของเราเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ ใช้ปากกาเนี่ย ร่างขึ้นมา เป็นเค้าโครงนะคะ แล้วเราค่อย เกาส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องออก ก็อาจารย์ก็จะร่างภาพตาม รูปนี้เลยนะคะ ทีนี้ส่วนไหนที่มันเกินออกมาเนี่ย เราก็จะใช้ใบเลื่อยนะคะ ขูดออก โดยวิธีการขูดเราก็จะขูดเฉียงสลับฟันปลาไปเรื่อยอะค่ะ ทีนี้ก็มาทำส่วนของ slope ก็ต้องมีการร่างแล้วก็วัดนะคะ เพื่อให้มีสัดส่วนที่ เหมาะสมนะคะ ใกล้เคียงกับแบบมากที่สุด เทคนิคฮะเห็นไหมคะ เวลา ใช้ใบเลื่อยเกาเนี่ย เราก็จะ ขูด สลับ วางกันไปเรื่อย ซ้ายทีขวาทีบนล่างนะคะ ให้มันเกิดความสม่ำเสมอค่ะ ในกรณีที่ เราจะทำส่วนของฝานะคะ ซึ่ง เราอาจจะ ร่างแบบก่อนนะคะ ให้ให้มีลักษณะเป็น วงกลมด้านบนนะคะ แล้วก็เฉือนใช้ใบเลื่อยเนี่ย เลื่อยหรือเฉือนส่วนที่ ไม่เกี่ยวออก ก็จะได้ หน้าตาประมาณนี้นะคะ ทีนี้พอเราเกาจนได้ที่ละ เริ่มเห็นเค้าโครงแล้วนะคะ เราก็นำไปขัดกระดาษทรายนะคะ ซึ่งกระดาษทรายที่ใช้ก็จะเป็นกระดาษทราย แบบขัดน้ำนะคะ สามารถขัดในน้ำได้ขัดเปียกได้นะคะ ซึ่งมันจะมีเบอร์ ละเอียด นะคะ แล้วก็มีเบอร์หยาบนะคะ เราก็ ไปเลือกดูนะคะ ซึ่งอย่างน้อยควรจะมีอย่างน้อยเนี่ยสองเบอร์นะคะ ตัวเลขที่น้อยเนี่ยจะเป็นเบอร์หยาบ ส่วนตัวเลขที่สูงขึ้นก็จะเป็นเบอร์ละเอียดนะคะ ถ้าเกิดว่าพบว่ามีรูอากาศก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอุดกันภายหลัง เราจะไม่พยายามเอาเอ่อหลอดยาสีฟันของเราเนี่ย จุ่มลงไปในน้ำแล้วขัดนะคะ เพราะว่ามันจะเกิดฟองอากาศเยอะ เดี๋ยวเราต้องมาอุดทีหลังอะ มากนะคะ เราก็จะพยายาม เอากระดาษทรายเนี่ยจุ่มน้ำแล้วค่อยเอาขึ้นมาขัด หรือใครที่ไม่ได้ทำฝาไว้ก่อนนะคะ จะมาทำ อีกเทคนิคนี้ก็ได้ เราก็คือ เราอาจจะไม่ได้ใช้ใบเลื่อยในการ ขูดตกแต่งให้มันเกิดเป็นรูปทรงในส่วนของฝาเปิดนะคะ หรือเราอาจจะมาใช้ตัวนี้ก็ได้ อันนี้เขาเรียกว่า ไม้ปั้นนะคะ เป็น ไม้ปั้นชุดขนาดเล็กนะคะ ไปลองไปหาซื้อกันดูนะคะ ซึ่งมันจะมี ลวดที่เป็นเส้นเล็กๆนะคะ เราก็สามารถที่จะเอามาตกแต่งลวดลายบนปูนปลาสเตอร์เราได้ อาจารย์ก็จะเอาปลายแหลมของมันเนี่ยขูดเพื่อเอ่อมาร์กตำแหน่งเอาไว้ก่อน แล้วก็ ค่อยๆขูดส่วนเกินออก มันมีหลายขนาดนะคะ ลองไปเลือกดูเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบใจร้อนนะคะ ไม่สามารถที่จะค่อยๆเอาไม้ปั้นนั้นอะ ขูดทีละนิดทีละนิดได้ ก็ ใช้ใบเลื่อยได้เลยค่ะ ค่อยๆเอ่อ เลื่อยขอบ ก่อน แล้วก็มาเฉือนด้านบนนะคะ พอเฉือนได้ เห็นพอเห็นเขาลางละว่าจะเป็น ทรงฝาเปิด เราก็จะมาใช้ไม้ปั้นตัวเดิมนี่แหละ เก็บรายละเอียดนะคะ ขูด ในส่วนที่ เกินออกมาหรือไม่เรียบร้อยนะคะ ออกไป ขั้นตอนนี้ก็ต้อง ใจเย็นนะคะ ค่อยๆขูดไป เพราะว่าถ้าเกิด เราใจร้อนเนี่ย เราอาจจะขูดลึกเกินไปนะคะ ทีนี้พอเราเห็น ช่วงฝาเปิด เป็น เขาโค้งและ เราก็จะมาทำในส่วนของบ่าของหลอดนะคะ ซึ่งมันจะมีลักษณะเป็น slope นะคะ เราก็ใช้ไม้ปั้นนะคะ ด้านที่ เป็น เส้นตรงแนวเฉียงนะคะ ค่อยๆขูดมุมออกก่อน สังเกตไหมคะว่า ส่วนฝาของอาจารย์เนี่ย อาจารย์ไม่ได้ ขูด ให้มันพอดีกับ ที่อาจารย์ล่างเอาไว้นะคะ อาจารย์เผื่อพื้นที่เอาไว้นิดนึงนะคะ ไม่ได้ ขูดจนแบบพอดีอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่า เผื่อเอาไว้ขัดกระดาษทรายอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ทีนี้ก็จะมาเก็บรายละเอียดนะคะ เล็กๆน้อยๆ ไม่ว่าจะเป็น บริเวณฝาเปิดปิดนะคะ หรือ texture นะคะ ที่เป็นรอยเอาไว้หมุน ทีนี้ในแบบของอาจารย์เนี่ยไอ้ฝาเปิดเนี่ยมันยื่นออกมานิดนึงนะคะ แต่ปูนเราเนี่ย มันพอดี ไอ้ตัวที่มันยื่นออกมาเนี่ยเราก็จะใช้เทคนิคการต่อนะคะ เราก็จะเอาแผ่นปูนนะคะ มาขูดนะคะ ให้มันมีขนาดพอดีกับ ที่เปิดของเรา จนได้ขนาดตามที่เราต้องการเลย ทีนี้ก็วางตำแหน่งว่า เอ้ย มันอยู่ตรงไหนนะ มาร์กตำแหน่งให้ดี แล้วเราก็ทำการ ใช้ไม้ปั้นนะคะ ขูดให้เป็นร่อง เพื่อเอาตรงฝาเปิดของเราเนี่ย แหย่เข้าไปนะคะ พอ เราได้ มาร์กเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ จะทำการผสมปูนนะคะ กับน้ำเนี่ย แต่ว่าเราใส่ปูนเนี่ยไม่เยอะนะ ใส่ปูนนิดเดียว แล้วก็น้ำนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ ถ้าเกิดว่านักศึกษา สามารถ หาสลิงได้ก็จะดีมากนะคะ หรือถ้าเกิดหาไม่ได้ก็อาจจะใช้ไม้ปลายแหลมเนี่ย ค่อยๆจิ้มเนื้อปูนเข้ามาเนี่ย มาหยอด เอาพวกเศษ เอ่อ ปูนออกให้หมดนะคะ ในร่องของเราอะ เนี่ยค่ะ <coughs> อันนี้อาจารย์ก็จะใช้ ไม้ปลายแหลมจิ้มปูนแล้วก็มาหยอด แต่ถ้าเกิดเรามีสลิงอะค่ะ มันจะสะดวกมากเลยอะค่ะ อาจารย์ก็จะดูดน้ำปูนออกมาแล้วก็ <coughs> หยอดเข้าไปตามรูนะคะ ทีนี้พอมันมีเศษปูนเกินออกมาอย่างเงี้ย เราก็มาใช้ไม้ปั้นเนี่ยเก็บตกแต่งรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่ามันหลุดอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องหยอดน้ำปูนเพิ่มนิดนึงนะคะ ทีนี้ รูอากาศที่ เราเจอตอนที่เราขัดน้ำอะค่ะ เนี่ยแหละค่ะ เราก็จะใช้ ไอ้เทคนิคนี้เหมือนกันนะคะ หยอดน้ำปูนลงไป อ่า พอหยอดได้พูนๆนิดนึงนะคะ ทิ้งไว้แป๊บนึง เอานิ้ว กดลงไปแล้ว ใช้หัวแม่โป้ง หัวนิ้วมือเนี่ยลูดนะคะ กดลงไป มันก็จะไปอุดรูอากาศพอดีนะคะ คือถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้นิ้วมือเราก็ใช้ไม้ปั้นของเรานี่แหละค่ะ ขูดส่วนเกินออกเนาะ ทีนี้ต่อมาก็จะมาถึงขั้นตอนที่สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือขั้นตอนการเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เป็นดีเทลนะคะของชิ้นงานของเรา ในส่วนของเอ่อปลายหลอดนะคะ ก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็ต้องเก็บรายละเอียดเนาะเพื่อให้มันเกิดความ เหมือนและใกล้เคียงกับต้น แบบมากที่สุด ค่อยๆทำเป็นเส้นนะคะ ใจเย็นๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็ต้องถือด้วยความระมัดระวังนะคะ ถ้าเกิดว่าปูนของเราตอนนี้มันก็ slope ค่อนข้างบาง ถ้าเกิดว่ามันไป จับแรงหรือไปกระแทกอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแตกหักได้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงด้วย ก็ทำให้ครบทั้ง สองด้านเลยนะคะ พยายามเก็บรายละเอียดของดีเทลหลอดยาสีฟันให้ได้มากที่สุดนะคะ อย่างน้อยๆนะคะ ก็ต้องทำให้ ประมาณนี้นะคะ หรือดีกว่าอาจารย์ไปเลยนะคะ อาจารย์ก็จะดีใจมากนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เราค่อยมาเรียนรู้เทคนิคการทำสีนะคะ สำหรับได้ชิ้นงานแบบนี้แล้วนะคะ ก่อนทำสีนักศึกษาจะต้องนำไปตากแดดให้แห้งนะคะ ไม่งั้นมันจะลงสีไม่ได้มันจะพองเนาะ เทคนิคการตากแดดนะคะ นำไปวางบนปูน พื้นปูนซีเมนต์นั่นแหละค่ะ กลางแจ้งนะคะ แล้วก็ตากแดดทิ้งเอาไว้พื้นปูนเนี่ยค่ะ มันจะช่วยดูดความชื้นออกจาก ปูนปลาสเตอร์ของเราทำให้แห้งเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาเจอกันนะคะ เทคนิคการ ตกแต่งพื้นผิว ปูนปลาสเตอร์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอให้นักศึกษาทุกคนตั้งใจทำงานนะคะ แล้วก็ผลิตผลงานดีๆมาให้อาจารย์ให้คะแนนค่ะ ค่ะ โชคดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ